ตื่นทั้งซอย
ลั่น ลั่นลั่นครับตื่นทั้งซอย สวัสดีครับ Moment Racings นะฮะ วันนี้ก็เอา Civic EG 3 ประตูนะฮะ เข้ามาที่อู่ Off V Pro นะครับ ก็มาใส่น้ำมันเครื่องอะไรนิดๆน้อยๆนะฮะ ให้ช่างเขาดูรถให้หน่อยตั้งแต่เรามาทำเกียร์ไปก็ไม่ได้เข้ามาที่นี่เลยมั้ง แล้วได้ข่าวว่าคันเจเน็ตเขียวเขาไปวางเคแล้วด้วย เดี๋ยวไปคุยกับออฟหน่อยแล้วกันไป ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เคลียร์รถพี่หลามอยู่เนี่ย
ไอ้คันนี้คุณละหมอเหรอเนี่ย คุณละหมอนอนอู่เฉย
ใช่ นอนหลายอู่ด้วย
นอนหลายอู่
นี่อู่สุดท้ายมาจบอู่สุดท้าย
พี่หลามเหลือขั้นตอนไหนแล้ว
เก็บรายละเอียดห้องเครื่อง เตรียมที่จะเอารถเอ้ย จะบอกว่าจะเตรียมที่จะเอารถเข้า ไม่ใช่ เอาเครื่องเข้า
<laughs> เอาเครื่องเข้าเครื่องอยู่นี่
ใช่
ล่าสุดที่ผมเจอเขานี่คือตอนที่ผมไปเอาเบาะ
ผมดูอยู่
คู่หน้า
ฝนตกด้วยไหมเหรอ
ใช่ แล้วก็เขาเอาเบาะมาให้เขาได้คู่ใหม่มา ก็ตอนนี้ใส่อยู่เขาก็ได้คู่ใหม่มาแล้วก็ใส่อยู่แล้ว นี่เพิ่งออกจากอู่สีแล้วเนี่ย
ใช่เลยพี่ ออกจากอู่สีมาประมาณ 2-3 วัน
ก็เดี๋ยวมาใส่เครื่องที่นี่
ใช่ครับ เนี่ยใส่คือรื้อไอ้พวกนี้รื้อออกหมดเลยพี่เนี่ย เพิ่งประกอบกลับเข้าไป ระบบเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
โปรเจกต์ของพี่หลามเขาคือยังไงครับตอนนี้ได้ข่าวว่าบานปลายไปเยอะแล้วใช่ไหมนี่เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะพูดขออนุญาตพี่หลามก่อนเรามาถ่ายโดย <laughs> ที่พี่หลามรู้ตัวยังเนี่ยว่าเดี๋ยวรถจะไปอยู่ในคลิป พอดีผมเอารถเข้ามาที่นี่นะแล้วมาเจอรถพี่หลามพอดีเอานะก็มาอัปเดตให้ฟังหน่อยแล้วกัน
ก็ step เนี้ยที่พี่หลามเขาทำเนี่ย เขาบอกว่าเขาเบื่อแล้ว ออโต้แบบไส้เดิม
เขาเบื่อไวมากเลยนะได้ข่าวเพิ่งเสร็จไปนะ
แต่เขาไม่อยากเมื่อย เขาก็เลย up เครื่องซิ่งหมดเลย เบิกยับ
เบิกยับ
ลูกก้านมาครบเลย
คือตอนนี้ไส้ในเต็มระบบ
เต็มระบบเลย
แต่ก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมคือ automatic
ออโต้ ใช่นี่แกอุตส่าห์หิ้วเกียร์ไปโมมานะ เกียร์ออโต้ modify นี่ต้องถามพี่หลามเลยรายละเอียดเชิงลึก
ใช่ใช่เห็นล่าสุดที่เจอแกที่อู่สีก็บอกว่าโอ้โหแกไปเจาะลึกเกียร์มา
ไปผ่าเกียร์ใส่ทำคลัตช์ไอตัวชุดคลัตช์ข้างในเกียร์ออโต้ฮะ
คือไป
ทำเป็นทองแดงทำเป็นอะไรของแก
แกไปทำของแกเองไปหาอะไรทำของแกเองอ๋อแต่เรื่องไส้เรื่องเครื่องก็ยกให้ออฟ
ใช่ ใช่ครับก็ตอนนี้เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
เหลือเดี๋ยวบิวเก็บงานทำสีน็อตเนิร์ดก็เอาไปชุบมาเรียบร้อยแล้ว ก็กะว่าเดี๋ยวประกอบเนี่ยท่าเนี้ยแต่กะว่าเดี๋ยวคืนนี้จะเอาเครื่องเข้าใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่วันอังคาร
ใช่
ได้ข่าวว่าเสาร์นี้จะไป งาน
ใช่ครับ ไป Under Up
ทันไหม
ทันดิพี่ โอ้โห ไม่ทันไม่ได้โอ้โห
ไม่ทันไม่ได้โอ้โหนี่ครับวันนี้วันอังคารเดี๋ยวเราเขาดาวกันอีกไม่กี่วัน
6 คัน นี่คันที่6 คันนี้เสร็จก็โอเคละ
อ๋อ
ได้พักผ่อนละ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ Under Up
ใช่พี่ใช่พี่
ใช่ไหมครับผม คันนี้โปรเจกต์ของพี่หลามก็เดี๋ยวรอดูกันวันนั้นก็น่าจะเสร็จใครไป Under Up ก็น่าจะได้เห็นพี่หลามแบบ
ได้เจอแน่นอน
สมบูรณ์แบบ
ครับ รู้สึกจะโซน 31 มั้ง
นี่เครื่องตัวนี้นะฮะ แต่ฝาไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ฝาเป็นไอ้นี่เฉยๆมาใส่เฉยๆ
โอ้ย ฝาแกทีเด็ดอยู่เดี๋ยวไปดูที่งานเลยคันนี้ฝาไม่ใช่สีนี้แน่นอน
เดี๋ยวไปดู อ้าวเหรอ นี่ครับ ส่วนของผมก็ตอนแรกไหนๆก็เข้ามาหาออฟแล้วก็เลยให้เขาถ่ายน้ำมันเครื่องให้หน่อย แต่มีงานงอกมานี่เดี๋ยวออฟหยิบให้ดู ไปเจอสายน้ำมันดู
กุ รุ่นกุแตก
<laughs> เปื่อยแล้วพอดี โอ้โห นี่โชคดีนะที่เปลี่ยน
ใช่
ก่อนมาเห็นก่อน
ใช่ใช่ใช่ดูดิ
เพราะผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน อันนี้เพราะว่าน้ำมันมันกัดหรือมันเก่าเลยออฟ
มันเก่าพี่ น้ำมันกัดส่วนหนึ่งพี่แต่ถามว่าถ้าท่อมันใหม่แล้วเราดูอยู่ตลอดอ่ะ
เรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันไม่มีปัญหาหรอกครับ
มันก็คงไม่ได้กัดง่ายอะไรขนาดนั้นเพราะเขาก็สร้างมาเพื่อเป็นท่อน้ำมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามันแตกขาดก็น้ำมันวิ่งลงพื้นอีเละเคขะแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับพวกนี้มันอันตรายถ้าเกิดมันรั่วเนี่ย โดนถ้อยเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยมีประกายไฟมันก็ไฟลุกได้เลยนะเหมือนตามที่เห็นในคลิป
ครับ เรียบร้อย
อืม
ถือว่าโชคดีที่เห็นก่อน
ใช่ครับอันตรายมาก
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนให้นะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็
ใช่
ช่างตั้มใจดีล้างห้องเครื่องให้ด้วย
แล้วก็เดี๋ยวยืมเครื่องพี่หลามใส่เลย
หลังจากเราไปลุยฝนมา เอาเหรอ
แล้วเอาเครื่องตัวนี้ไปให้พี่หลาม
โอเคงั้นพี่หลางก็ต้องขับเกียร์กระปุกกันดิ <laughs> ก็ประมาณนี้แต่ยังมีอีกคันนึงของที่นี่ทำไมครับคุณนอกใจแคมเดี่ยวไป swap K ได้ไงครับคุณออฟครับ
ตอนแรกไม่คิดจะทำนะพี่
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันที่หน้ารถเลยไหมไป
ได้พี่ ตอนแรกไม่คิดจะทำหรอก
ครับ แล้วทำไมอ่ะ
เจ้าของรถอะดิคันเขาทนคนเราไม่ไหวต้องพอทำช่องปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็ถามว่าพี่ไม่ทำเคบ้างเหรอเราก็มีปะปลายอยู่แล้วแต่เราไม่ได้แบบเน้นไงเพราะลูกค้ารู้จักเราแบบในนามแคมเดียว
<laughs> คือต้องยอมรับว่าก่อนหน้าเนี่ยภาพของออฟอาจจะเป็นแบบ
ภาพลักษณ์ออกมาในแคมเดียวเยอะ
แคมเดียวไม่ก็ B อาจเต็มที่อาจจะเป็นตระกูล B หน่อย
ใช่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 
แต่ K นี่อาจจะน้อยที่ลูกค้าเห็นว่าทำแต่จริงๆก็ทำได้อยู่
ใช่ ใช่พี่ ได้โหยอาจารย์ดีอาจารย์ผมดีผมไม่ได้เก่งแบบครบเครื่องหรอกแต่ว่ามีอาจารย์ดีไงอาจารย์หลายคน
ได้เลย อ๋อ
ก็ปรึกษาแนะนำกันยังไงก็เลยจบได้ทุกเคสเพราะเรามีที่ปรึกษา
คือ ถ้าอยู่ในเขาเรียกอะไรในซีรีส์ของ Honda นี่ก็ได้หมด
ได้หมด
ขอให้ลองมา
ใช่
ให้ลองมาได้หมดนี่คันนี้ก็คือเจเน็ตเขียวจากที่เคยเป็นรถแข่งตอนนั้นแข่งรุ่นอะไรนะที่
ซูเปอร์1,500 NA ครับ
Super 1500 NA
ก็งาน top ที่วิ่งก็คืองาน Souped Up
ตอนนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรก็อยู่ทรงนั้นมาตลอดเลยเป็นเครื่องแคมเดียว
ใช่ครับ ใช่แคมเดียวกล่อง ROM อย่าง
อ่าฮะ
ก็อย่างที่หลายๆคนรู้ก็คือเป็นกล่อง ROM คันเดียวในรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ววินาทีที่ตัดสินใจมาลงเคนี่คือยังครับ
น้องนัทอยากทำเลย
เจ้าของรถอยากทำ
ใช่เจ้าของรถอยากทำอยากลองทำเคแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพูดตรงๆเลยก็คือถ้าไม่ทำแล้วไม่ให้เห็นกันชัดๆอย่างเงี้ย บางคนอยากทำกับผมก็อาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะพี่ก็จะทำได้ไหม
ทำได้ปะวะจะมีปัญหาห่รือว่าพี่เขาเก่งแต่แคมเดียวอย่างเดียวเขารับแต่แคมเดียวอย่างเดียววะ
ใช ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอย่างแคมเดียวเนี่ยเวลาจะทำอะไรอ่ะเขาจะทำกับรถให้ดูก่อนไม่ว่าจะเป็น modify step 1 step 2ก็จะไล่ทำกับรถเราเองเนี่ย แล้วก็เอาผลตรงเนี้ยมาให้ลูกค้าเห็นแล้วก็ตัดสินใจเอาเอง แล้วก็มีรถให้ลองอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่กระทั่งเซต Turbo ก็เหอะก็จะทำรถเอง
ซึ่งตอนนี้ถ้าคันนี้เปลี่ยน K แล้วแต่ก็ยังมีอีกคันหนึ่งอย่างคันนู้นคอปเปอร์ก็คือเป็นแคมเดียว
ใช่
Turbo ถูกไหม
ใช่ ก็อารมณ์แบบเหมือนทำให้ลูกค้าลองนั่งลองขับได้เลยนะ
อ่าฮะ
อย่างอันนี้ก็เหมือนกันถ้าลูกค้าอยากวาง K อ้าว K เดิมๆ24เนี่ย24 A2 เดิมๆอย่างเงี้ยขับแล้วมันเป็นยังไงนั่งแล้วแบบไหน feeling เป็นยังไง ก็เนี่ยก็มาลองถ้าสนใจใช่ครับก็พาลองพาอะไรได้แล้วจะได้เป็น
ก็เลยลองเลย ก็เลยตัดสินใจ
choice
อือฮึ
ให้เลือกได้เลยว่าเอ๊ะกูจะไปแคมเดี่ยว Turbo หรือว่าจะ
จะเค
KNA
อ๋อ
ใช่หรือว่าจะ K Turbo เดี๋ยวก็มีต่อไปอีกนะ
อือฮึ อ่ะอย่างตอนนี้มันเป็น
ครับ
step เครื่อง K
ใช่ครับเดิมๆเลยครับ
24ถูกไหม
24 A2 ครับ
มันคือเครื่องของรถอะไรมาครับอันนี้
short block ตัวนี้ที่ใช้เนี่ยเป็น Odyssey ครับเพราะว่าผมไม่ต้องซีเรียสอุปกรณ์ข้างเครื่องไงเพราะทุกอย่างเนี่ยใช้ของแต่งอยู่แล้ว
อือฮึ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ราคาเครื่อง Odyssey เนี่ยจะถูกกว่า
อ่าฮะ
Accord
อืม
นะครับแล้วก็มา wiring สายไฟเลยรอบนี้เราไม่ใช้กล่อง ROM ละกล่อง ROM ใช้ไม่ได้ก็ต้องเป็นกล่อง stand ละ
อ๋อ
เราก็มาใช้ Monsoon X
ก็จับใส่เลยแล้ว
ได้
ทำการ modify อะไรไหมตัวเครื่องตอนนี้
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับเอ้ยเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่อง
เป็นน้ำมันเครื่องเดียว อ๋อก็คือข้างในยัง standard อยู่
เปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเลย standard ครับ
เอาจากเชียงกงมายังไงอย่างนั้นเลย
ใช่ไม่ได้รื้อประกอบไม่ได้ clearance ใหม่ด้วย
อืม
ก็โยนเข้าไปเลยประกบข้างเครื่อง
อ่าฮะ
ของแต่งฝั่ง ID
ของแต่งต่างๆ
ใช่ก็จะมีอารมณ์แบบทั่วไปที่เขาใช้กัน
อ่าฮะ
คือตอนนี้ผมต้องการที่จะบีบ cost ทุกอย่าง
อืม
เพื่อที่จะจบออกมาเป็นตัวเลขเวลาลูกค้าสนใจเราจะได้แนะนำได้ว่า
อ่าฮะ
step เนี้ยใช้เงินประมาณนี้
ครับ
step นี้ใช้เงินประมาณนี้ก็จะมีของที่เขามีกันส่วนใหญ่เป็นพื้นฐานเป็น
อือฮึ
step ต้นๆพวกคอยดีแต่ง
อะไรประมาณอือฮึ
รางแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับลิ้นเนี่ยก็เป็นลิ้นซิ่ง70
อืม
มิลอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็มาจัดทรงใส่ fitting เห็นไหมฮะ
อย่างนี้เขาเรียกว่ามันเก็บโล่งยัง
ก็โล่งนะครับโล่ง
หรือว่าวางเคก็จะออกมาทรงนี้อยู่แล้ว
มันมีหลายทรงครับพี่ไม่ว่าจะหม้อน้ำยาวหรือใต้คานหรือว่าหม้อน้ำตรงนี้ตำแหน่งที่ใช้หม้อน้ำตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ถ้าทำท่านี้มันใช้เงินน้อยสุด
อืม อ่าฮะ อืม
สำหรับลูกค้าที่แบบงบค่อนข้างจำกัด
ก็คือ ว่าน้ำยังอยู่ตรงนี้อยู่
ใช่ครับก็ใช้หม้อน้ำอย่างนี้ได้ใบหนึ่งไม่แพงก็
นะฮะ
2,000 กว่าบาท 3,000 เอง
ส่วนคันนี้ไม่มีแอร์
ไม่มีครับ
ก็เลยไม่ได้หลบแอร์อยู่ใต้คานอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดมีแอร์ก็ได้ก็จะหลบอยู่ใต้นี้ถูกไหมเหมือนทั่วไปเหมือนเก็บโล่งทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับก็จะอยู่ใต้นี้สำหรับรถที่แบบซ่อนมาแล้วเป็นแคมเดี่ยวหรือเป็นเครื่อง
อืม
B ที่ซ่อนแอร์มาแล้วซ่อนหม้อน้ำมาแล้วเนี่ยเราก็แค่แก้ทิศทางท่ออย่างเดียวใช้ของเดิมได้เลย
ก็ โอเคแล้วโปรเจกต์มีแผนว่าจะ modify ไหม
ตอนนี้40%เนี่ยโม NA
อือฮึ
แต่ 60% ใจไป Turbo แล้ว
ก็คือจะออกมาท่าไหนเดี๋ยวรอดูกัน
ใช่ครับยังไม่ชัวร์
แต่ตอนเนี้ย ปั้นให้มันเสร็จให้มันแบบไปงานวันเสาร์นี้ได้ก่อน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
พูดถึงคันนี้เร็วมากเหมือนกันนะใช้เวลากี่วันกี่อาทิตย์ <coughs> ที่แบบตอนยกจากแคมเดียวออกแล้วเอาเควาง
ประมาณสัปดาห์หนึ่งครับจะมาเสียเวลาตรงเรื่องเกียร์ครับเรื่องเนี่ยเรื่องแท่นเกียร์แผ่นเพจยึดสายเกียร์เนี่ยฮะ
อันนี้เราใช้เกียร์ของอะไรเอ่ยอ๋อ
อันนี้เป็นเกียร์ CL9 นะครับเพราะว่าจังหวะที่เราต้องการของเนี่ยเกียร์ DC5 หายากขาดตลาดนะครับแล้วก็ราคาแพงนะครับ
อือฮึ ราคามันต่างกันเยอะไหมระหว่าง DC5 กับ
เกียร์ DC5 น่าจะ 7-8 หมื่นครับพี่
อืม
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มาในราคาที่แบบว่าถูกกว่ากันครึ่งๆแต่ก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะพี่จังหวะว่าพี่นุ่นมีเกียร์พอดีพี่นุ่นวีโปอาจารย์ผมอะก็เลยได้เกียร์มา
อ๋อ อันนี้มันกี่ speed
6 speed
6 speed
ตัวนี้จะไม่มี limited slip นะครับแต่ว่าสามารถใส่เทซิ่งได้เป็นเกียร์คอร์ด
อ่าฮะ
CL9 แล้วก็ใช้สายเกียร์ DC5 เนี่ยแป้นเนี่ยผมสร้างกันเองหมดเลยปกติมันจะเป็นแป้นมิเนียมฮะเนี่ยสร้างกันเองหาระยะหาตำแหน่งกันเองหมดเลยครับแล้วก็ชุดคันเกียร์ข้างในเป็น K-June แต่เป็น
อ๋อ
CL7
ฝาครอบเนี่ยไปชุบ หรือว่ามันพ่นหรือยังไงมันออกมาเป็นโครเมียมทองๆอย่างนี้
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยจะเอาไปชุบโครเมียมซึ่งร้านที่ติดต่อไว้เนี่ยพี่หลามเขาแนะนำให้ก็ไปทำที่เดียวแกแหละจะชุบโครเมียมซึ่งร้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขามีบ่อชุบที่แบบสามารถชุบโครเมียมขึ้นมาเป็นทองเลยแต่ผิดแผนบ่อชุบมีปัญหาตู้ไฟเขามีปัญหาครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องชุบเป็นโครเมียมเงินแล้วก็มาพ่นทอง
ก็เป็นท่านี้ก่อน
ใช่ครับพ่นทองแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นท่านี้ก่อนถือว่างานเรียบร้อยนะครับอันนี้แนะนำเลยถ้าใครสนใจก็
เออ
ถามผมได้เดี๋ยวผมส่งเพจส่งอะไรให้
อย่างไอดีมานี่ถ้าปกติถ้าเกิดทั่วไปอาจจะเอาหัวจุ่มลงนี่แล้วก็ใส่กรองอากาศอะไรอย่างนั้นถูกไหมแต่เราก็ออกมานี่เลย
ใช่ อันนี้เป็นคอนเซปต์ ใช่คอนเซปต์เจ้าของรถเลยเจ้าของรถเขาดีไซน์เองเลย
ออกมาไฟหน้าเลย
ใช่ใช้ไฟหน้าเดิมนะพี่
อันนี้ก็
อันนี้
พ่นเก่าอ่ะใช่ไหม
ไฟหน้าเดิมนะ
แค่ถอดไอ้นี่มันออก
ใช่เนี่ยไฟหน้าอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นแหละใช่ไหม
ใช่
ถอดตัวหลอดมันออก
ตัดเลยพี่ใช่
ตัดเลยเหรอ
ก็เนี่ยตัดเลยครับ
เพราะตอนแรกคันเนี้ยที่เป็นแคมเดียวอ่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นท่อกรองฝั่งนู้นจะเป็น
จะไปฝั่งนู้นแทนใช่ไหม
ฝั่งนี้จะเป็นท่อกรองอากาศ
อ่า
ฝั่งนี้จะเป็นไฟ
ทางท่อเคมันมาฝั่งนี้
ใช่ย้ายข้างเรียบร้อย
ก็เลย เหมือนมาสลับข้างกัน
แต่เหมือนของแต่งไหมที่เขาขายอะพี่นะ
เออ เนี่ยจริงๆชอบตรงนี้มากเลยมันรับลมตรงนี้ก็โอเคเลยว่ะ
ใช
แต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงๆก็อาจจะ
่
<coughs> ออกข้างล่างเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> ออกตรงนี้มัน
ผมอะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบลักษณะที่ว่าดูดข้างล่าง
จะโดนหรือเปล่า อืม
เพราะว่าเผื่อเจอน้ำวิ่งลุยน้ำวิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยทางนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ทุกอย่างอันนี้เราก็พูดง่ายๆเหมือนทำโชว์อ่ะ
อ่า แล้ว ใช่ใช่ครับทำโชว์ก็เลยใช้ท่านี้แต่ว่าถ้าหน้าฝนนะก็จะมีท่ออีกชุดหนึ่งแล้วก็มีหัวกรองอยู่ข้างบนปกติครับ
อืม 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 ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้หัวกล้องถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
จะไม่ได้เอาลงล่างพวกถ้อยเสียก็จริงๆไม่ได้ทำท่านี้นะเพราะว่าเครื่องมันเดิมไม่ได้คิดจะทำท่านี้เลยแต่คุยกับน้องนัทเขาน้องนัทเขาบอกว่าปีที่แล้วไป
เออ ถ้อยเสียโหดมากเลย
Honda Fest อ่ะคันน้ำตาลไปด้วยเขาตกกระป๋องเขาก็เลยขอมั่งปีนี้
อยากท่อออกฝาบ้าง
ใช่
คราวที่แล้วคอปเปอร์ไปท่อออกฝาอยู่คนเดียวเลย
ใช่เขาเลยขอบ้างก็เลยนี่เลยร้านประจำผมแบงค์เฮดเดอร์
อ๋อ อยู่แถวแถวอูเราเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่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 
อยู่ซอยเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้น
หลังวัดหนำแดง
หลังวัดหนำแดงเหมือนกัน
ใช่ครับก็ให้พี่ก็จัดการให้เลย3-4 วันเสร็จเลยเนี่ย
อันนี้มันกี่นิ้วอ่ะ
อันนี้ไล่ออกมาพี่อันนี้สองนิ้ว
อือฮึ
2 นิ้วครึ่งแล้วก็ค่อยๆบานขึ้นมาเป็น3 นิ้วครึ่งพี่
อืมเป็นปลายค่อยๆนี่มาเลย
ใช่ครับแล้วก็ทั่วไปที่อื่นนะเขาจะเป็นหยดน้ำแบบผิวเนียนๆนะใช้โค้งนะอันนี้พี่แกขยันไงขยันซอย
อืม <laughs>
<laughs> ดูดิซอยยับเลย
ยิบเลย ซอยยิบเลย100%ยัง
<laughs> ยังไม่ได้จูนเลย
นะตอนที่ผมมานี่ยังไม่ได้จูนเดี๋ยวจะไปจูนคืนนี้
ใช่จะไปจูนคืนนี้ใช่ครับ
ยางนี่ก็เลยใส่แบบสเปคบวมๆนี่เลย
เบิกใหม่มาหมดเลยเนี่ยพี่
เอออันนี้มันไซส์เท่าไหร่นะ
205 50 15สี่เส้นพี่แต่ว่าอันเนี้ยมัน off 20 off 20มันก็เลยดึงดึงหน่อยดูดึงดึงบวมบวมๆหน่อยเพราะอันเนี้ย off ลึกอ่ะ
ก็แต่ดูมันแน่นดีนะทรงมันกึ่งทั้งรถโชว์ทั้งรถ drag เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าว่ามันเป็นยางเรเดียนนี่ว่าจะไปวิ่ง Hondaday เล่นๆนะเนี่ยเอารูป
<laughs> ใช่เปล่าจริงเหรอ
จริง ไม่เอาโพเดียม
อ๋อเอารูป
วิ่งเอารูปเพราะน้องนัทเขาอยากทำเอาทรงอยู่แล้ว
อ๋อ Hondaday ก็เดือนมกราปีหน้าใช่ไหม
ใช่ป่ะพี่น่าใช่นะ
ประมาณนั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดลง Hondaday จะลงรุ่นอะไรถ้าเป็น step นี้
ลงรุ่นใหญ่เลยพี่เพราะว่าถ้อยเสียออกเงี้ยเราไม่ได้ออกถ้อยเสียออกท้ายไง
อ่า มันไม่ใช่รถ street แล้วแหละ
ใช่ถ้อยเสียออกฝายางเราแอร์เราก็ไม่มี
อ่า
ก็เดี๋ยวดูกฎกติกาอีกทีนึง
ว่าจะออกมา
ก็ น่าจะเป็นรุ่นอะไรพี่ Super Four ป่ะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
อ่า
แต่เราไม่ได้เอารางวัลอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ไปเน้นร่วมสนุก
เอาสนุกพี่เอามันแล้วก็เอารูปสวยๆ
เอาสนุก เออ
รูปรถอยู่ในแท็กไงใช่ป่ะเฟี้ยว
<laughs> เพราะว่าถ้าเกิดจริงๆถ้าจะเอารางวัลนี่คงต้องรื้อเครื่องอโมอีกเยอะเลยใช่
โอ้ยเยอะพี่ใช่ใช่ใช่
อีกเยอะเลย
แล้วถ้าหวังจริงเครื่องมันต้องมี2ตัวพี่
อืม อืม คือทนกระแสไม่ไหวจริงๆใช่ไหม
อืม
<laughs> ทนกระแสไม่ไหวจริงๆถ้าแบบคนสนใจแบบดูแล้วเฮ้ย
ใช่ใช่พี่
step เริ่มต้นอันนี้คือพูดง่ายคือเริ่มต้นของ step Kseries เลยถูกไหม
เริ่มต้นของ step
ของการวางเครื่อง K อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับของ
อือฮึ
step การวางเครื่อง K หมายถึงว่า step ท่านี้นะ
อ่ะฮะ
เริ่มต้นของการทำเนี่ยท่าเนี้ยที่เห็นอยู่ในคลิปทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าถ้อยเสียมันต้องเดินใหม่อยู่แล้วจะออกอย่างนี้หรือจะออกท้ายราคาเดียวกันก็อยู่ประมาณ
อืม อืม อ่า
250,000 ต้องมีแน่นอนถึง 300,000 อุ่นใจผมก็บอกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอบอกเป็นตัวเลขปุ๊บเดี๋ยวทุกคนก็จะมานั่งบีบของอีกว่าของอย่างเงี้ยผมชอบ
อืม
ให้แบบนี้ผมไม่ชอบเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้ไหมซึ่งราคามันก็จะ diff กันอยู่นิดหน่อยนะครับก็เผื่อไว้ดีกว่าเริ่มต้น
คือมันก็มีราคาเริ่มต้นอยู่แต่ว่าก็แล้วแต่อุปกรณ์รอบข้างด้วย
250,000 ใช
ว่าเราจะเลือกใส่อันไหนแบบไหน
่ ใช่ครับใช่
พูดง่ายๆว่ามันมี step ให้เล่นเยอะมาก
ใช่ใช่ครับ
เยอะจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
ก็มาให้ดูกันนอกจากที่เห็นภาพว่าออฟจะทำแต่แคมเดียวกับเครื่อง
อ่า
B ซีรีส์ก็
ใช่ใช่
กระโดดมา K แล้ว
ใช่ปีนี้บอกเลยว่าไม่เน้นแข่ง
อ่ะฮะ
เน้นโชว์
เราไม่อยากจะ
อยากแข่งอยาก
แรงๆเหรอ ไม่อยากแรงๆเหรอ
บางทีแรงไปแรงไปก็มันก็สนุกสะใจอะพี่แต่ว่าเอาพุ่งตรงนะผมทำสายโชว์เนี่ยมีลูกค้ามาทำกับผมเยอะ
อืม อืม อืม
เยอะเลยแต่สายแข่งไปไหนก็ได้พี่อู่ทำแรงๆเยอะแยะ
เยอะแยะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครอยากแรงก็ยังทำให้ได้อยู่
ใช่ถูกป่ะพี่ ทำได้
สมมติมีลูกค้าแบบเอ้ย
ขอให้บอกเถอะว่าผมทำเนี่ยผมอยากไปแข่งครับอย่างเงี้ยได้เลย
มีอะไรมาคุยกันได้ก่อน
ใช่
คืออันนี้พูดง่ายๆก็ทำทั้งสนองนี้ตัวเองด้วยแล้วก็ทำให้ลูกค้าเห็นด้วย
ใช่
ว่าเราก็ทำตรงนี้ได้
ใช่เพราะลูกค้ามีหลายกลุ่มหลายชอบแข่งชอบทำไว้เก็บไว้ดูเล่นที่บ้านไม่ขับยังมีเลยถูกป่ะพี่
ครับ อืม อืมใช่ใช่
มีลูกค้าอยู่คันหนึ่งนะทำแบบทรง drag เลยนะโอ้ยสวิตช์ตัดทรงสวิตช์ตัดไฟมีครบ
อ่า
ถังดับเพลิงมีครบ roll bar เต็มลำแต่พี่ไม่แข่งนะ
เอาทรงเลยเหรอ
ทำรถเอาทรงพร้อมแข่ง
อ๋อ
ทำงานแทบทุกวันด้วยนานๆได้ขับทีขับเล่นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs> แต่มีก็มีความสุขแล้วมีไว้แบบในบ้านจอดไว้อุ่นใจ
ใช่ใช่ใช่พี่
เนี่ยครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเครื่องเสียงเครื่องยนต์กันดูนะฮะ แต่ขออนุญาตไม่เบิ้ลนะครับคุณผู้ชมเพราะเนี่ยดูสภาพรอบข้าง เป็นบ้านทั้งนั้นนะฮะแล้วอันนี้ท่อออกฝาด้วยมันจะลั่นมาก
ตื่นทั้งซอย
ก็ลั่น ลั่นลั่นครับตื่นทั้งซอยก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใคร
เดี๋ยวรอไปถ่ายอู่ใหม่เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังเอาแบบกล่องตัดไฟลุกเลยพี่
ได้เอ้ยเอางั้นเลยนะ <laughs> ก็ถ้าใครอยากดูคันนี้ตัวเป็นๆก็เดี๋ยวเจอกันเสาร์นี้ ที่ Under Up
อันเดอร์อัพ สนามปทุม
ปทุมสปีดเวย์
สปีดเวย์
ส่วน Honda Fest ไม่ต้องพูดถึงไปอยู่แล้ว
ไปอยู่แล้วโหบัตรไม่ถึง10 นาทีเต็มอ่ะ
<laughs>
นี่นั่งจองไม่ได้สักใบเลยบอกตรง
เออ
ยังดีไปซื้อต่อเขามา
อ๋อโอเคอุตส่าห์ทำรถมาแล้วเนอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็ไปเจอกับออฟได้นะครับนู่นคันนู้นก็เป็นคอปเปอร์จอดอยู่ข้างหลังถ้าใครอยากดูคลิปคันนู้นนะครับไปดูที่มิดไนท์กาลาดได้
ครับ ใช่ อ่า
เขาเอาไป test ไปต่างจังหวัดมาแล้วแคมเดี่ยว
ใช่
Turbo ใช้งานได้
ไปซื้อ อะไรนะ
เขาไปตามหาอะไรนะตอนนั้นไม่แน่ใจ
น้องข้าวหอม
อะไรสักอย่างเขาก็หาอะไรทำไปเรื่อยตายศอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> นะครับคันนั้นตายศลองตายศมิดไนท์กาลาดเอาไป
น่ะ
test มาแล้วคันนั้น
ลองเรียบร้อยเลยเครื่อง NA เซ็ต Turbo ไปกลับในวันเดียวพังไหม700
ใช่
โล
ลองไปดูกัน
นั่นแหละ
ส่วนคันนี้ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็น Turbo หรือไม่ Turbo นะผมแอบคิดว่าแม่งต้อง Turbo แน่เลยว่ะ <laughs> ไม่รู้ดิอู่นี้มันชอบ Turbo ด้วยสิความรู้สึก
ไม่แน่นะอาจจะ Precision ก็ได้เห็นเขา Precision กัน
ก็วันนี้ขอบคุณออฟมาก
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันเสาร์ที่ Under Up นะครับผมก็
ขอบคุณครับพี่ตั้ม ได้เลยครับ ครับ
เจอกันจ้า